สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาเล่น Murder Mystery นะ แล้วผมก็จะบอกว่าผมไลฟ์สดในเฟซเอ้ย YouTube ไม่ได้แล้วนะครับ ผมนี่ก็อยากร้องไห้นะ พูดดังๆ โอเคครับ ก็ใครที่อยากจะดูผมไลฟ์สดก็ไปที่แฟน Facebook แฟนเพจ p a t o n X1 นะครับ @p a t o n X1 นั่นเองนะครับ เข้าไปดูกันได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย
มาเข้าหัวเราทำไมเนี่ย
เราก็จะมาเล่น เฮ้ย เงียบๆกันหน่อยดิปอบ
นึบ
Shut up.
Innocent อีกแล้ว
Shut up เขียนไงวะ
Shut up เหรอไม่รู้ดิ
ยอดอะ
Shut up
เงี้ยว
Shut
ชิง
up
ชิง
เย่อุ้ยยังโหดเลยนี้บอกปอบ
อุ้ย ยังไม่ทันได้ทำอะไรตายแล้วโอ้โห
<laughs> เข้ามา
เราไม่ได้ตายนะฆาตกรตาย
อ๋อ
ผมชอบแต่งตัวเป็นนูบก็ผมกระจอก <laughs>
ตาใหญ่โตมาก
หลา
เกมยังไม่ให้เราเข้าอะเดี๋ยวออกแบบ
ออกอะไร มันมีคนออกไปหนึ่งคนแล้ว
รู้แล้ว
รู้แล้ว
เงี้ยว
รู้แล้ว
รู้แล้ว
เงี้ยว
รู้แล้ว
รู้แล้ว
พอ
เออ
พอแล้วพอละ
พอ
รำคาญ
ไอ้
เกินไปเกินไป
เอ้า เงี้ยว เงี้ยว
ว้าวผมไม่ได้เป็น ว้า
ผมไม่ได้เป็น
อ๋อ
ว
เหมือนกัน innocent inno อะ
จะเป็น
inno อะ
15%
ถ้าเป็น inno
15% ที่เราเป็น
innocent อยู่แล้วอะ
Loading Daughter
ซอนทำอะไรอ่ะ บอกว่าเราไม่ได้เป็น โอ้โหซอน เป็นไรมากปะเนี่ย
รู้ไหมถ้าเองอยู่ใกล้เรามันจะเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
กินไอติมไหม
ซอนหน้า ซอนเงียบอ่ะไอ้ซอนเงียบเลยอ่ะ
ไอ้โง่
มันว่าจะยิงเรานะ
โง่
โอ้โหแต่เผลอไปยิงคนอื่น
ว้าว <laughs> พูดดิ H E D
ความจริงเราควรจะเฝ้าปืนนะเนี่ย
<laughs> เอ็งก็งงไงเขาบอกว่าอย่าแคมป์ ห้ามแคมปิ้ง ใช่ไหม
เพซอนแบบเพซอนตายปุ๊บ นิ่งไปประมาณสัก10 วิอ่ะ <laughs> เงียบอ่ะ เพซอนเงียบไปประมาณสัก10 วิ
เขาเรียกว่าเออ เอ๊ะเหมือนไอ้ฟุกเลยไอ้กันนาเร็กน่าตืดอ่ะ
โอ้เพซอน เพซอนมากินผักกะหล่ำกับเราปะโอ้ชิ้นใหญ่มากงำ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 โอ้ยซอน อร่อยไหมน่ะ งำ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 
งำงำเฮ้ยขยับไปหน่อยดิ
มุดเลยอ่ะ
เฮ้ยขยับไปหน่อย เฮ้ย เย้แล้วจะเป็น คน
ใช่เหรอ
คิวมิ
ใช่เหรอ
คิวมิคิวมิคิวมิ
ใช่เหรอ
อ้าวเฮ้ยมันจะฆ่าเราจริงๆด้วย ทั้งที่ตูไม่ได้เป็น
ไพซอนเป็น
ไม่ได้เป็น
แล้วเมื่อกี้บอกว่าได้เป็น
ตะกี้พูดเล่น
ไม่เชื่อ ยิงมันเลยเพื่อน
น่าแล้วไม่ได้เป็น
ใครเป็น
ไม่ได้เป็น
เห็นไหมเห็นไหม เนียนเกินอ่ะพี่ซอน
ไม่ได้เป็นจริง
เราเนียนเกินอ่ะ
ไอ้ดำเดี๋ยวตบเลย น่ะบอกแล้วไอ้คอมเอ๋อ
ถ้าใครเป็น
ตื่นพิซซ่าไงเอ๋อ
ถ้าใครเป็น
ก็พิซซ่าไงเอ๋อ เขาไม่ใช้มีด เอ๋อ
ก็ไงรู้ว่าพิซซ่าแต่ใครเป็นตอนเนี้ย
ใครว่าเนี่ย ใครเป็นว่าอ้อไอเอ๋อเป็น เอ๋อนั่นตืดเป็น
เตี้ย
ผู้หญิงเป็นเดี๋ยวเราจะยิงโชว์ อ้าวไม่ได้เอาปืนด้วย นุ่มเผือไม่ได้เอาปืนอันนะ นุ่มก็โหดอยู่แล้วอันนะ
แล้วพี่ซอนหายไปไหน
ก็อยู่หลังบ้านน่ะ อย่าพูดแค่นี้
โอ้โหศพนอนเรียบ
จะไปไหนหรอจ๊ะน้องสาว
ผู้หญิงนี้รู้อย่า
มาแล้ว
อย่างนี้เรารู้
อีสิ ดีไก่ ตืดตืด ตืดตืดตืดเอ็มเข้ามาแล้วก็บอก FC ดิ เอ็งเดินเข้ามาแล้วก็เขียนว่า FC เดินเข้ามาแล้วก็เขียนว่า FC
โอเคแป๊บนึง ไป
โทษโทษเมื่อกี้หลุด
ฮะอ้าวเหรอ
อืม
อู้ คอม FC Murder
คนนี้ดูมีพิรุธจังนะ
เออคอมมานี่
คน
ทำไมต้องอย่างนั้นวะ
คอมมานี่ คอมมา
นี้ดูมีพิรุธจังนะ
เฮ้ยเราจะโชว์ของ มานี่มานี่
มีของให้โชว์ด้วยนะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงซอน
ดูนะดูนะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ฆ่าเองหรอก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ฆ่าเองหรอกเราจะฆ่าทุกคนฮ่าฮ่า
ไม่เอาไม่เอา
ฮ่าฮ่า ไอพวกโง่มาทำไมแถวนี้
ไม่เอา หลบหลบหลบจุกจุก
จ้า
โหเห็นมีดเพซอนด้วย
ว่า
ไม่อยู่ตรงนี้ทำไม
โอ้โห
ไอ้โป
ผมยืด
นัดเดียวมันก็แตกแล้วอะ โปชัดๆไอ้โป ไอ้หน้าซูซี่นะตืด
ฉันเขียนไม่
โอ้โหไอคอมอาการ หนักนะเองอะ
I can't write. I can't write. I can't write.
I can't write. I can't write.
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์เออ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 อุตรดิตถ์อ่ะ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 
อุตตาลบิด
เป็นอะไรเหรอครับคุณ
เป็นบ้าครับ
เออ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  ตุซี่นะ ดึง <laughs> เย่สองรอบติดติดครับ
อย่ามาใกล้
สองรอบติดติดอ่ะนะ
ดีนะเวซอนไม่แชร์ภาพให้ดูถ้าแชร์ภาพให้ดูนี่เรารู้เลย อุ้ยอุ้ยสีแดงหัว
ตอนแรกอึ้งนึกว่าเข้ามาได้เป็น murder แต่ที่จริงไม่ใช่ อ๋อ
เอ็งดูดิเราเป็นอะไรในแชร์
เออดู เออไอไปสอน
เราเป็นอะไรในแชร์ ฮะ
ศกนาฏกรรมเยอะแยะ เองแน่นอนไอไปสอน
แต่มันได้แค่มันเนี่ยเมอะแมะ แต่มันได้แค่มันมาเมอะแมะ
เองไม่ได้เป็นเหรอ
ไม่ได้
กระจอก
ว่า
เป็น
ไอ้กระจอกบอกแล้วกูไม่ได้เป็นไอ้กระจอก
ใครเป็นใครเป็น
ตูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเออเออ เอ้ย
ไอ้คอมเป็น
เอ้ยที่เรามีพิรุธก็คือตัวที่ฆ่าเป็นซอน
อุ้ย
นะ
ตาที่แล้วอ่ะ
เออว่ะ
ไหนเป็น
แต่สบายได้แบบตัวตาโตๆอ่ะที่มันมีพิรุธนะเห็นเหมือนมันจะขว้างอ่ะ
ไอ้คอม
แต่เราไม่เห็นมีดนะ
โอ้โหโศกนาฏกรรม ไปเต็มเพเออเต็มบันไดเลย
หนูว่า อุ้ย ไอ้โง่ไอ้โง่ อ่ะ
เรารู้แล้ว <laughs> เองก็โง่เหมือนกันไอเพซอน
แล้วไม่รู้ว่าใครคือใคร ไอ้โง่
โอ้โหมันมีผู้หญิง
ไอ้คอม
มีผู้หญิงกับไอคอมอ่ะ <laughs> ไอคอมเองสู้ๆนะเว้ย
ไอ้นี่ไอชิโต๊ด ไอชิโต๊ด
ชิตูด
เราแหลกขนาดนี้จะให้เราอันนี้ได้ไง
ตอนนั้นเองยังฆ่าฆาตกรได้เลย
นั่นมันฟุกจะเฉย แล้วปืนอยู่ไหนนี่
ปืนที่หลังบ้านเองอะ
เออ ตรงที่เราตายอ่ะ
ตายไอ้คอม
ก็นี่
ลงไปลงไป
ตาย
ลงไปลงไป
ไอ้คอมตายแน่
ลงลงลงเร็ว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 ฆาตกร
ไอ้ฆาตกรมันอยู่ด้านล่าง
ฆาตกร
ขึ้น ชิโต๊ดมองไม่เห็น
ไปปืนดิ
ไอ้ชิโต๊ดมองไม่เห็น
ไอคอมไม่รู้จะไปทางไหนจีเนี่ย
ชิโต๊ดมองไม่เห็น
ไอคอม ไอคอมแม่งโคตรแสบเลย
ไอชิโต๊ดมองไม่เห็นเอง
เออเออมาละ
แตก
แฉะ ไอคอมแม่งโคตรเลยอะ
ไอชิโต๊ดมองไม่เห็น <laughs> ตอนแรก
โคตรสงสารอะ
ไอคอม
แบบกระโดดแบบหยองหยองหยอง
ไอคอม
เอาเราตายแล้วเหรอ
เออดิ
ยังไม่รู้เลยยังไม่เห็นคนเลย
ไอคอม ไปติดเน็ต
ยังไม่เห็นฆาตกร
ไอคอมเองไปติดเน็ตที่ตะกิกเอ้ย
ทูทิกเทค ทูทิกเทค ทู ทิกเทค
เอาแมปอื่นเถอะเอาบิวออฟโรดอะไม่แหลก
เออ ไอคอมเองแหลกทุกแมปนั่นแหละ
ไอคอมดูนะ แต่เน็ตไม่ดีเอาอันนี้ไปชูจิกเทคเอา
บิวออฟโรดเราไม่แหลก
ทูทิกเทค
หายไปเลย
ไม่อย่างนั้นเหรอ
หายไปเลย
<laughs> ทูทิกเทคทูทิกเทค
ไอ้นี่ก็ติดหัวจังวะ
ไฟเปอร์
รำคาญ ทุจิกจิ
ปากปาดีดองยำปากกาบองโอ้โอ้
เย่เย่เย่เอเอเอเป็นไรวะ
Friend where are you อ๋อ
เบ็ดผมโคตร
Where are you?
ปิ๊บ ปิ๊บ
I am murder. What the heck?
ลืม ผมเห็ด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  เห็ดพวกมอมแมมตาเก่งเห็ด
M A I am innocent
I am too
แรป
เองอยู่ในโรง
ticket.
แรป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 
หนังใช่ไหม
I'm a sheriff.
ไม่ไม่เชื่อ
I'm a sheriff.
ไม่เชื่อ เออ innocent
Sheriff, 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 sheriff.
แต่ซอนไม่ได้เป็น
Sheriff.
ไก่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  ไก่ ไก่
I'm a sheriff.
ไก่ไก่
It is ice cream.
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เสื้อดำเป็นปะวะ
ใช่เสื้อดำ
มันดูหน้ามีพิรุธนั่นเนี่ย
โชนอัพ โชนอัพ
ช้อนอับ
ลองดิเขาไม่จะ shut up ไอ้นี่
โชนอัพ
shut up
<laughs> ช้อนช้อนช้อน อับ
shut up
โชนอัพ
ช้อนอับ
เขาไม่จะ shut up ไอ้เออ
เฮ้ยนาย วิวออฟโบเราไม่แหลก เฮ้ยดูนาวิวออฟโบเราไม่แหลก
บีอาโบดเหรอ
เออเดี๋ยวไปเองจะไปไหม
เขาเรียกว่าบีอาโบด
เองจะไปไหมไอซอน
ไปก็ได้มั้ง
เย่
เดี๋ยวค่อยไป
เราได้เครื่องบังคับมาสองอันแล้วอ่ะ
เรื่องของเอง
อีดีใจ เรือใหญ่เราจะได้บังคับง่ายขึ้น
เรื่องของเอง
นะไอไก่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 
ว่าแล
ว่าแล้
ว
ว <laughs> เราคาดเดาไม่ผิด ว่าแล้ว
ผิด
โอ้ยเราสะดุ้งเลยเด้อแบบตัวสั่นอ่ะฟึงขนลุก
เฮ้ยแบบนี้มันเต็มหรือเปล่านี่
บีอาโบดบีอาโบดบีอาโบดออกจากเกมแล้วก็ไปบีอาโบด
บิโอโบบิโอโบบิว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 
เ
แบบนี้มี6 คนออกออกออกแบบนี้ 6 คน
ออ เออ
เขาไม่โหดร้ายว่ะ
ปิดแล้วครับบวยเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ซับให้ผมด้วยบวย